สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะยายเทพ วาย ที The Series เนาะค่ะ มาดูมาดูกันเนาะว่ายายเทพทำอะไรเนาะค่ะวันนี้ ค่ะก็จะมีเนาะค่ะต้น โหระพาเนาะค่ะที่เหลือจาก กินก๋วยเตี๋ยวนะคะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะก็จะมี ผักโหระพาให้มากับ ชุดก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ เอามาหย่อนลงแก้วน้ำแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ก้นแก้วนะคะไม่ได้ใส่เยอะอะไรเลยนะคะดูรากเขาก็งอกออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นแค่นี้ก็โอ้ชื่นใจแล้วนะคะ ค่ะเศษของเหลือใช้อีกเช่นเคยนะคะกินไม่หมดเหลือต้นเหลือตอมันก็มาลงจุ่มน้ำเอาไว้ก็งอกขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในแก้วก็จะเป็น ตะไคร้เนาะค่ะตะไคร้เก็บเอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็รากงอกถอดยอดอีกเนาะค่ะ ก็เลยเอามาลอง ใส่น้ำดูซิระหว่างอยู่ในน้ำกับอยู่ในตู้เย็นอันไหนมันจะงอกได้ดีกว่ากันเนาะค่ะ ค่ะเราก็มา ทดสอบกันดูเนาะจ้ะ ว่ามันจะได้ผลประมาณไหนเนาะ ยายเทพก็จะเอาลงทั้งกิ่งเลยเนาะค่ะได้มาประมาณไหนก็เอาลงทั้งกิ่งเลยนะคะเราก็อาจจะตัดออก ก็ได้เนาะ ถ้าตัดออกก็จะได้หลาย ขยักอยู่เนาะเขาเรียกหลายอะไรอะ หลายต้นเนาะค่ะหลายต้นแต่ว่ายายเทพเอาดันเอาลงทั้งหมดที่มีเนาะค่ะเพราะว่า ชั่วโมงเร่งรีบก็จะไม่มีเวลาทำเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ไปทำงานเนาะค่ะก็จะเอาลงจุ่มไว้กับแก้วน้ำแบบนี้เนาะค่ะ สรุปแล้วเขาก็งอกเนาะค่ะภายใน สองถึงสาม วันเขาก็จะเริ่มงอกออกมาเนาะ ทีนี้ก็กว่าว่ายายเทพจะมีเวลามาหาเขาอีกทีนึงก็จะผ่านไปหลายวันเนาะค่ะ ส่วนนี้เราก็สามารถเอาไปชำได้อีกเนาะค่ะ หรือจะกินต่อไปก็ได้นะคะแล้วแต่เราสะดวกเลย เขาก็ให้มาทั้งกอทั้งก้านเลยเนาะยายเทพก็เลย เอ่อเอาหย่อนลงในแก้วน้ำนะเขาก็เลยงอกออกมา ก็จะประมาณนี้นะคะยายเทพก็จะใส่น้ำต่อไปนะคะดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง เสร็จจากงานแล้วนะคะก็มา ผ่อนคลายนะคะกับการอยู่กับ พืชผักสวนครัวนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะมือใหม่หัดทำ ค่ะ มือใหม่หัดทำพอเห็น รากงอกเห็นแตกยอดก็ชื่นใจนะคะ จากของที่เราเหลือใช้เนาะค่ะภาชนะทุกอย่างแล้วก็ ที่เรากินใช้ในครัวเรือนเนาะ โหระพาตะไคร้ต้นหอมนะคะบางที พี่เทพก็จะเก็บ ไว้เนาะค่ะบางทีมันเหี่ยวแล้วนะคะแต่พอมาโดนน้ำเขาก็ สดชื่นขึ้นมาเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ แช่น้ำจุ่มน้ำเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมา ค่ะ ตอนที่ได้ก้านนั้นมาก็เหมือนกันเนาะค่ะ ก็เอาแค่เอาเขาไปจุ่มน้ำ เราก็เพลินกับการทำงานเนาะค่ะ เขาก็อยู่ของเขาไปเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ อ่า มี หวดมีดินเนาะค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ ค่ะ อายเทพก็จะเล่าว่า อ่า ต้นสะระแหน่เนาะค่ะ ที่ยายเทพเพาะไว้ในขวดน้ำเนาะค่ะ มาปลูกครั้งแรกก็ อ่า ดินอาจจะยังไม่ ไม่เป็นอะไรเนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังร้อนอยู่หรือว่ายังไงเนาะค่ะ ยายเทพเอาใส่หวดเสร็จแล้วก็เอามาปลูกเลย เขาอาจจะมีความร้อนหรือว่า อ่า ต้าน ไม่ไหวเนาะค่ะ เขาก็เลย <laughs> ไม่รอดเนาะค่ะ ต้นแรกไม่รอดเนาะค่ะ ส่วนต้นที่สองก็รอดเนาะ เพราะว่า อ่า สองวันผ่านไปรดน้ำ หลังจากรดน้ำเสร็จแล้ว สองวันผ่านไปค่อยเอามาลงนะคะ เขาก็จะรอดหนึ่งต้น แล้วก็ตายไปหนึ่งต้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทดสอบนะคะ เราทดสอบ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นที่ออกจาก อ่า ที่ยายเทพเอา ก้านสะระแหน่หย่อนไว้ในขวดน้ำนะคะ เขางอกออกมาก็เลยเอามา เอามาปลูกที่หวดนะคะ อันนี้ยายเทพก็จะ ทำเป็นหลุมไว้ก่อนนะคะ ทำเป็นหลุมไว้ก่อน ปลูกต่อนะคะ มีอะไรก็เอามาเหน็บเหน็บไว้นะคะ เพราะว่าภาชนะเราก็เตรียมไว้แล้ว เราไม่ได้ใช้งาน เราก็เก็บของในครัวเรือนมา อ่า มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เอาวางไว้แขวนไว้ก็ขี้ฝุ่นเกาะเนาะ เอาจะเอาไปทิ้งก็ อืม ยังดีๆอยู่เนาะค่ะ ยังเสียดายอยู่ก็ เอามาใช้งานเนาะค่ะ ผักกาดก็กำลังจะติดกำลังจะโตนะคะ นี่เทพก็จะเอาลงทั้งหมดเลยเนาะ รากเขากำลังงอก เห็นน้องๆที่เขาทำเนาะค่ะ เขาอาจจะรากแข็งแรงกว่านี้นะคะ แต่ว่ายายเทพยังไม่แข็งแรงดีเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะค่ะ เขางอกออกมาได้ประมาณนี้เนาะ ยายเทพก็จะเอามาลงดินเลยเนาะค่ะ ลงมันแบบนี้เลยแหละเนาะค่ะ มือใหม่หัดทำเนาะค่ะ ดูซิว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดประการใดเนาะค่ะ มือหนึ่งถือกล้องก็มือหนึ่งก็ อ่า เขี่ยดินกลบนะคะ น้องเขาก็อยากจะเติบโต ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เราไม่ได้ เอ่อ ลงทุนอะไรเนาะค่ะ ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ผักมาแถมมาอยู่แล้วเนาะค่ะ เราก็ เอามาปลูกต่อเนาะค่ะ เอามาปลูกต่อ ถ้าเขาโตมาเราก็ได้กินนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ ค่ะ ก็จะประหยัดตังค์ได้อีกเนาะค่ะ ปลูกเสร็จเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำให้เขาชุ่มฉ่ำนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน ของเหลือใช้ในครัวเรือนนะคะ แทนที่เราจะทิ้งแต่ก่อนนี่ก็ เป็นคนชอบเก็บเนาะชอบเก็บอะไรที่มันต้องใช้ได้ซ้ำอีกก็จะเก็บไว้ใช้นะคะก็จะ ไม่ทิ้งไปเสียให้เปล่าประโยชน์เนาะค่ะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เอา ต้นโหระพามา ปลูกเนาะค่ะมาปลูกในหวดที่เราเตรียมดินเอาไว้แล้วเนาะค่ะ รดน้ำผ่านไปสัก สองสาม วันเนาะค่ะให้เขาอยู่ตัวก่อนเนาะถ้าเอาลงปลูกเลย ยายเทพลองหลายรอบแล้วเขาไม่รอดเนาะค่ะเขาไม่รอดเหมือนกับว่าดินเขายัง ต้องต้องคลายก่อนนะคะต้องคลายความร้อนก่อน รู้สึกได้ว่าแบบนั้นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับผู้รู้เนาะเขาก็ให้วิชามาเราก็ทำตามเนาะค่ะทำตาม เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะที่ยายเทพเอาสะระแหน่ออกจากขวดนี้เนาะค่ะแล้วก็เอาไปลงดิน เอาไปลงดินนะไอ้ต้นที่สองนี่ก็คือ อ่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะก็เลย สื่อให้รู้ว่าเออไอ้ต้นต้นที่เอามาลง ถัดจากโหระพาก็คือออกจากขวดน้ำขวดนี้นะคะ <laughs> ตอนที่ ตอนที่เอามาลงไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะ อ่าพอนึกขึ้นได้ก็ ลงดินเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้มาเอาโทรศัพท์ก็ ก็เลยได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ เขาก็แตกยอดแตกอะไรเขาจริงๆเขาก็น่าจะลงนานแล้วแต่ว่ายายเทพไม่มีเวลานะคะมัวแต่ทำงานก็เออเอาไว้ก่อนเออเอาไว้ก่อนอยู่นั่นแหละเนาะจ้ะ ก็เลย เวลามันก็ล่วงผ่านไปนะคะก็ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะก็คอยมาติดตามดูความเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าเขาจะไปต่อ ยังไงหรือจะเป็นยังไงเนาะค่ะก็จะ ประมาณนี้เนาะมือใหม่หัดปลูกนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะสุขภาพดีมีความสุขทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ